Three two one go เห็นเธอย่างมา เล็กจัดแถวโตเล็กๆ ปากชมพูเธอน้ำบ่อาบ โอ้ยเธอกุยสั่งเราเป็ก เธอกุยหลายฉันเลยไล่กลับ ดูเธอกินขัวแมงแข้งตำบักทั่วกับซอยจุตับ กินแล้วจ่ายเงินด้วยนะครับไปหาอาบน้ำน้ำแดดเดินลาเฮ้เหล้าขาว
เออว่าสิได้
นึงพักคุณยายโต
โซจูให้กินคู่กันเด้อครับเหล้าหงเหล้ารี กินแล้วก็หาขึ้นมาข้าวหอมเหล้าโทกินง่ายไงหลังนะครับ
ไปไปไปอาบ
กินนมอดีกว่าหลักสุขภาพ
แต่งตัวแล้วหล่อออกทาครีมขาว
นี่ก็กินนึ่งปลากับอันนึ่งผักหวานเนาะ นี่เราก็ไปเฮ็ดเองได้มื้อนี้เราบ่ได้ทำเมนูเองได้วันนี้นะ มีคนเฮ็ดเธอ
ๆเดี๋ยวก็กราบแล้วล่ะ
เฮ้อ บ่ได้ตำแจ่วบ่
ยังให้ผูกต่ำ
แจ่วหยังธรรมดานี่
แจ่วใส่อัน อันนั้นพี่โคใส่ต้นหอม
เราบ่ได้โขผักใส่บ่จ๊ะ
บ่ตำใส่ต้นหอมธรรมดาแล้วก็แล้วแจ่วง่ายๆ
เออ
อันนี้ก็อุ่นอีอีเมลไว้อุ่นแล้วมันบูดแต่แล้วแต่ชอบ
แต่มาไปโคนี่ล่ะบ่
อืมยาไรสูตรหรือบ่
ยังบ่ย่า
บ่บันทึกพร้อม
บ่อันไลฟ์สดก็ไลฟ์อยู่แต่พักเบรก
มีการพักเบรกอีก
ต้นหอมบ่หรือว่าหัวหอม
อืม ต้นหอมก็ได้หัวหอมก็ได้ แล้วแต่มากใส่ตัวนั้นก่อนมันเหี่ยวเลยแกะแกะแล้วก็ล้างนี่
อ่านได้ของนะคันใดนะคนขึ้นไปให้แม่หน่อยเด้ออยู่เทิงเด้อ
อ๋อมีมีคนโทรมาครับคืออ๋อปะประเทศมีหยังบ่ครับ คือ คือการ ประเทศสิไปหยังมันจะมันมันจะสีค้ำจะมันจะสีค้ำสิมือเลยสิ
จ้าไปไหน
การการการสิมือ
เอาข้าวที่แม่รอมันจ้าเอาจำเอานี่ลูกมันหลายพูดได้เลย
ครับ
ดูด้วยก้างไหมก้างทาโก้เลย
อีนางแม่บอก
มันมีสิกินข้าวอยู่บ่ลูก
กินแต่อิ่มนี่
ไปล้างปากล้างมือ
มันเห็บไหนแมวคือเอตัวอ้วนแล้วก็จะซื้อ
มาไหมอาย
อ๋อแต่ผมผมเป็นหยังครับคือผมผมคือ
หิวข้าว
เดี๋ยวสมอง
เออ ผมคือเออ
เจ้า
เออคือการการผมเป็นหยังครับ
โอ้ยแสบปาก
ที่
ประเภทไอ้นี่นะเพชรอี
เอาเอาไม่มีอิ่มแล้วไม่กินเลย
อ่า
เอาช้อนบ้างเนื้อ
ประเภทอีแม่ซื้อกูบอก ถ้าไปครูเอ๋ไปซื้อจะแบบหายไปเลยคืออืมเพชรนะ
สีจานเนี่ย สองยังอยู่ไปไม่ถึง
นึ่งปลานัวอลัง มื้ออื่นจีนึ่งปลามัน
ไป ร้อย
อืม
ไปกันเถอะยังแมวเดินไปเดินกดไปกันเลยไปไปไป
ลูกมาของแม่ กินกินทีผีหลอก
เดินเดินเดินไปป่ากัน
กินทีตาย กินทีตายไปช็อก
แต่ทางเดินช้าๆไปหน่อยนะเจ้าแมวไปได้ไปได้เต้นกระโดดกันเอ้ยเอ้ยมันไม่ถึงกันเนี่ย
ก็ ทอดไก่ให้ลูกแล้วใส่ชุบแป้งทอดแล้ว จะผงเขย่า
เออเออ
อยู่นะ
แล้วให้พี่ปุ๊มาหาดผงเขย่าใส่เออ
มาเล่นแมวลงแมวด้วย
นี่นี่นอนขวางนี่
แล้วก็ทอดก้นไก่แล้วพายบอกกินก้นไก่ฉันกินเองพรุ่งนี้น่ะ
เนื้อกินกันไก่แต่ถ้ามันหนังไก่ดิบหรือเปล่า
มื้ออื่นเจสองอย่างสามอย่างคือเก่านะ
เออน้องหมาคือ เออคือคือมันมันเหลือคือคือน้องหมาจะเออคือ เออน้อง
ไปซื้อกันพี่การ
คือเออ
อะไร
คือผมคือน้องน้องหมา
การการการ
เอาครับครับ
มาเอาท่านใช่นี่เออนั้นแน่
จุดที่แม่มาฮะพอกินถึงพอกินทีขึ้นสวรรค์
มันมี ทานนี่ใช่แมวนี่
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่ากินทีตาย
อ๋อ ท่าน
ท่านอันนั้นท่านเซเมลของเล่นนะ
คือผมผมชิเบิ่งครับเพราะว่าว่าว่าเสียเอาเอาท่านรูปแบบไหนครับ มันคือมันมันมันโบโบคือว่า
ทานยางอันทานทานยางหมูอันกระนะ
คือทางมัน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 มีท่านท่านใหญ่กับท่านคือคือว่ามันมันมีท่านใหญ่กับ
เอามา ไปเบาใช่ข่าว
มีอะไรบู
ท่านน้อยใดแต่ท่านใหญ่กับท่านน้อยคือว่าคือ เออ
เบอร์อย่างวะใช่ใช่
เออน้องไม้น้องไม้จะกินบอกคือ
เอาไม่เอาไปลองเลยอยู่เฮิร์นหู
ไอ้ไอ้การเมื่ออะไรแม่ผ่านนะ
ครับครับได้ครับการการใช้มือเอา
แม่เลยไปถ่าย
แปลว่า
แล้วตายแมวก็อยากเยอะปะ
เจ๊ในป่ะ
ท่าน
เอาแมวนะไปชกเอาท่านมาเลย
หาเชซูให้หมูเนี่ย
คือว่าคือคือ
การน้องเอาทานนะไปสวมมาเลยใส่แมวนี่ไปเร็ว
แม่
คือคือท่า
เอาเชซูให้มันในยวนยูหาเนี่ยนะ
เล็ดตัวไป
จะมา
คือท่า
พี่ช้างแมว
คือท่าแบบท่านใหญ่หรือท่านน้อยคะแนนปิ้งครับ
ก็
วัดได้
ก็คือ
เอาวัดได้เฮ้ย
คือคือ
เอาเอา
กินอยู่ไปทางโค
คือการการการเป็นผู้เข้าใจยากคือเสี่ยวท่านใหญ่ท่านน้อย
เกมเจาะกูนะ
ก็ไปซ่องกระจกมันดูหา
พี่พี่พี่ก็มึงนะ
ล้างดูหา
แม่ก็ได้ที่ซูดิสะ
เอา
เอายูหาเนี่ยบ่มีเหรอใช่ซูเพราะว่าน้อยๆนะเซ็ง
แต่ก็เอาน้ำจากเต้วผ่านมาหวานน้ำบ้านแบบนี้แล้วอ๋อ
คือนะพี่บอเป็นหยังกับผมผมเอาผมอ่ะการละมือ
เออแม่นี่ไป
เอาการละมือเต้นครับ
ใจ
ไปพี่ไปเอาเอาท่านเอาท่านเอาท่าน
ยัง
คือขอขอถามขอขอถามวิเทิร์นท่านใหญ่ท่านน้อยคือ
เละ แต่พี่กูดิ
ทานทานน้อยบ่แม่นทานใหญ่ได้
อะ อ๋อ
นี่นะนี่เอาโตแมวนี่ไปวัดในการดอก
ครับคือคือ
โอ๊ย
เนี่ยปีคือว่าการการเป็นข้อการเข้าการเป็นข้อ
นี่นะ
การเป็นข้อเข้าใจยากคือนับนับปี ครับไปไปแล้วครับ
รวมเด้อมีเด้อ
มาไปแล้วครับไปแล้ว
จากบ้านจากบ้าน
เฮ้ย
แล้วจะมาเว้า
เออ
เดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวเดี๋ยวกันเอาเอา
เพื่อที่จบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไปแล้วครับเนี่ย
บอที่ได้
เออไอ้นั่นเอามาให้ ไปลองอันท่านสักก้อนหลังฟาไหม
เอาท่านชกมาได้จะเอาเงินให้ดอก
ทีมโลดทีมโลดนะทางขยะนะ
อ่าแก้วโต๊ะแล้วฮะ
ทางขยะทางขยะนะ
คนละแก้ว
เออผมผมเป็นไงใส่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 ด้วย
ไปเก็บขึ้นมา
เกมเบิ้ง
แก้วพี่พุก
เอาไปเอาไปยืนทาง
เกม
อาไปไว้
ใน
ทีมนี้นี่กับบทีม
อยู่หานพุกบอกบอกบลุยอัน
เป็นเทคนิคาเบิร์น
เออช่างดอกในนั้น
อะ
ค่ะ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 
มานั่งเมานั่นนี่บดีอะ
ลิงก็บอกว่าลิง
นางไก่นางไก่
แซ่บ
แมนมืออื่นในนึงอีก
มืออื่น
ปลากระต้นใหญ่ได้ พี่น้องเอ้ยยังไปเศร้าอยู่ได้ ตายเลยเบ้อเอาลง TikTok แล้วคนสิโหอีละเบ้อ
โหเนี่ยโหแล้วพี่อ่างเลยเหรอ
เออ
เจ็ดในปะครับเงินขึ้นไปแล้วลาดอยู่
ว่าฮอดไอ้อันธาตุกระพุ้นนั้นโลดดูมัน
อันนั้นไม่อย่างว่าเขาเอิญ
ขาวมาลาน
ปานปันโนเซนตะโคส
เอาแบบอันชุมเฮาไม่ได้จัดโตแล้วชุมเฮาแบบธรรมชาติโอ้โหจังๆอยู่
เออ
วีดปะแล้ว
อืม
คือมันสิคิด
กินบอยอันนี้ไว้
มื่ออื่นอย่าผงเขย่าอันกินข้าวย่องไก่อะมื่ออื่น
อาจจะเลินเข้าไปเอามาเนาะ
ผมเขย่าโลกมันคิวบ่
ฮะ
พี่บ้าใส่
ผมเขย่า
มันก็จะเป็นวิงแคบไง
เอามาเนาะที่โต๊ะนะเข้าไปหนังเติมหาน
พี่ทอดแต่เช้าทอดทาผู้ก็ใช้กับใส่ๆยังทอดก็ได้
เอาไปลงวัดรีบลง แต่สำคัญที่ว่าตื่นสาย
พี่พูดนะ
นี่นี่ซาดอย่าไปปูนี่
ผู้สาวผู้สาวจะเคยเอิญผู้สาวเมื่อเอิญ
ซาดใส่ไปแล้วซาด
ถ้าเราตื่นตีสี่
พี่พี่ซาด
แล้วเราลบนอนอีถูกจะได้ยินเสียงเอินพอแล้วจังตื่น
เอามันยังบลูกบ่ทางนี้เอิญหา
ยัง
อะไรที่ยายแล้วมันจะข้างนอกมันเลยค่ะหา
ฮะ
หายพอเลย
ที่แลนออกมาจากห้องนะหานึกว่าอยู่หน้าเฮินแบบว่าอยู่หลังเฮิน
นี่นี่ซาดนี่นี่นี่
อืมได้นะ
ซาดเดี๋ยวของลุยของลุยเอามาเว้นพี่แต่ชั้นแป๊ดนะพี่พี่หลังตู้พี่
เอาใส่สิถุงเซอร์มันนะแม่มันจะมาหาไง
จนเราไปขี่เหนะพี่ลุยเก็บไว้หน่อย
ลุยลูก เอาไว้อยู่อัน ตรงถุงมันเสื้อกางเกงลุยน่ะ
เขาไม่ได้ให้นั่งเก้าอี้นะเขาให้ยืน
เออหนังกระหนังดอก
อย่างนี้
หนังกระหนังดอกเก้าอี้น่ะ
ไม่เกลียดตัวอีก
เมื่ออื่นปิ้งปลาแดกตู่ให้กินนะยาย
ไม่ได้อยู่กูเบิ่งมึงไม่ได้
เอามาจำเนี่ย
มันมีจะเอาสีอะไรก็เลือกสิโอ้มันไม่ไม่เคยเลือกก็ใช่
อันนี้ก็ซัก
นี่นะ ในนั้นก็
โ
งานอยู่
มันมีเลือกคนนะจะเอาคนไหน
ลอตเตอรี่
เลือกคนอยู่ตรงนี้นะนี่
กำลังกำลังออกอากาศอยู่ห้ามเว้าห้ามพูด
ต้องคนที่สวยๆแล้วกันนะเอาเอา
เอาเก็บมาคุยเลยเนี่ยคุณเข้าใจ
อะไรที่ชี้แล้วคนนี้นะ
เดี๋ยวจังเลยอันแมวอาสิงก็มาเนี่ยมันไผเว้าอย่างมันเซฟเบิร์ดเด้อมันสิเว้าเฮียง
มาแล้วเดแมวอาซิ
ใช่
เสียงเรามันมี
อ๋อ
นี่ชอบที่เสียงดังแต่ว่าพูดแบบนี่ไม่ใช่ไหมนี่
บ่บ่ต้องไปวัดก็ได้อยู่เฮือนก็ดี
ไม่เห็น
ผมคือผมชอบ